สวัสดีค่ะ มาค่ะ ดื่มกาแฟนำกันเนาะค่ะเนาะ กาแฟหอมๆอุ่นๆค่ะ มาเด้อ โอ้จะแม่นมีแฮงเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเสียงคนพาดื่มกาแฟก็โคโคบๆค่ะ <coughs> กาแฟหอมๆชื่นใจค่ะ <coughs> อากาศดีค่ะทางเฮือนเอื้อยตุ๊กตาตอนนี้ แดดยังบ่ออกแต่ว่าบ่มีฝน ท้องฟ้าก็เริ่มเปิดละ แสดงว่าแดดน่ะออกจ้ามื้อนี้ สดชื่น เบิ่งพี่นกก็บินนั่น โอ้ยเนาะค่ะเนาะมาอันตอมดอกไม้ ดอกไม้กำลังออกข้างหลังเฮือน มาค่ะ จิบกาแฟนำกันเนาะค่ะเนาะ กาแฟมื้อใหม่วันใหม่ค่ะ เพื่อนๆก็สบายดีกันหมดทุกบ้านทุกคนแม่นบ่ค่ะ ดูแลสุขภาพหน่อยจ้ะเด้ออากาศเปลี่ยนอยู่เลยค่ะทางเงินเอ้ยนี่ หมดไปแล้วอีกหนึ่งถ้วยของวันเริ่มต้นวันใหม่เนาะค่ะเนาะ <coughs> กาแฟอุ่นๆหอมๆชื่นใจก็มีแฮง อ่ะเออเพื่อนๆมีความสุขค่ะ แล้วก็พ้อกันนั้นคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆนะจ้าสวัสดีค่ะ